มีมรถขี้เองเนาะเยเนาะ
จ้า
น่าเก่งเนาะ
จ้าคนกินนักบาจ้ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนที่เจาะรถเต้น
จะไม่รถ
มันได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันได้มันปาดาแม่ของ ออกสอจะนับเลยคนตลอด
โอ้
นะโมตัสสะโต
แม่ความเนาะแม่
นะโมโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ไม่ฟาร์มบนฟาร์ม
คนแล้วมันเจาะเลย
สะ
ลำปาง
เชียงมันเชียงไม่
ไปลำปาง
ทำ
บายเลยเนาะ แรงมือแรง จิตภาพมัน เอ้ยเราโก้ โอ้ยลูกกระ
เจ้า
โอ้ยคนพูด
คนเจ้าภาษาชุบสังแบบสังทุเสียงไทยภาษาไทยเจนเจรีทำไทยก็จริงก็เด้อลูกตา
เยรวม
ยังทานหลวงตาเอ้ยคนเจ้ามาดูได้เลย มันเจ้าเอ้ยลูกเจ้าสมสมพรคนเจ้า
ไปเจริญ
เจอ
หลังจากจุดธูปนะคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เอสก็จะทำการจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เพื่อขอตัวเด็ดๆจากหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะเอสก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ผู้ชม
และขออีกปุ๊บเดี๋ยว บอกว่าอย่างนี้
เอสก็ทำการจับธูปเสี่ยงทายมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม มีตัวอังกฤษสี่ตัวเอ้ยสาม
สาม
มีธูปอยู่สี่อันนะคะ ท่านผู้ชม แต่มีธูปของตาไข่มีแค่อันเดียว
อันเดียว
แต่เอสก็เสี่ยงทายได้ตาไข่จริงๆนะคะ ท่านผู้ชม เอสได้อธิษฐานว่าถ้าตาไข่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขอให้เอสจับได้และเอสก็จับได้จริงๆนะคะ ท่านผู้ชม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเอสก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะว่าจะออกตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชม
ยังพูดว่าว่า
ออกมาแล้วตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เด็กชอบคน
ห้าแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะข้างบนเนาะ
จ้ะ ห้าแต่ไม่ค่อยชัดจ้ะ
แต่เป็นห้านะนุชเนาะ
จ้ะห้าแน่นอนจ้ะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้านะคะท่านผู้ชม
ห้าห้าเก้า
รออีกดู
รอดูอีกสองตัวนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะออกตัวไหนนะคะ จะออกเหมือนที่จุดที่วัดพระใหญ่หรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเรามารอลุ้นนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตัวที่สองก็โผล่มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เป็นเลขสามนะคะ ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ ห้าสามนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่สามนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะออกตัวไหนนะคะ
ยากทำมาเป็น
ตัวที่สามก็กำลังโผล่มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
ยากก็ไม่ได้เก็บขาเนาะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะ ว่าจะออกตัวไหนนะคะ
วิกฤตเมียนมา
แม้กองทัพเมียนมาจะประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวหนึ่งเดือน แต่ยังคงมีรายงานการใช้เครื่องบินรบ
อืม
อุ้ยลงสบายเลย
โอเค
โอ้ยลำบากเนาะหลายปี ผมไม่แน่เหมือนกันเลย ยุบ
เรื่องข่าวเที่ยวนี้สรุปเลยว่าถ้าไม่เอาโควิด จะจะต้องมีคนตาย เพราะว่า ปรับทัศนคติก็เรียกปรับแล้วใช่ไหม จตุพรก็ณัฐวุฒิก็ปรับแล้วยังจะมาอีกเห็นไหม คราวนี้เขาจะปล่อยไว้บ่ดูดูไปแล้ว ยาก
มาม่า
คือ เขาอภัยโทษอภัยทานให้หมดแล้ว
ซื้อข้าวซื้อ ซื้อมาแล้ว ซื้อข้าวกล่องมาแล้วกินเลย
หนูไปดักชอนเอาพี่มัน
นี่โชว์หนึ่งหมดวะ
รอลุ้นนะคะท่านผู้ชม ว่าจะออกหรือว่าจะ จะตัวเลขสองหรือว่าเลขสามนะคะท่านผู้ชม
เอาเลี้ยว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 
รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
เดี๋ยวหรอหนึ่งร้อยแปดแล้ว
อ๋อ
หนึ่งร้อยแปดแล้ว
ของใคร
ว่าเราไม่ได้ไม่ไม่ไม่ ใจ
เมื่อวัน
ทหารเมียนมา
งานลม เรา
โอ้กะเหรี่ยงเนาะ เงือบเฮยกะเหรี่ยง
อาจารย์
มีมีนะ
มีหรอ
อ้าว เห็นแต่สองตัวนะคะท่านผู้ชมตัวที่สามมองไม่เห็นแล้วค่ะ จะเห็นไหมเนาะรอลุ้นนะคะท่านผู้ชม ว่าจะให้สองตัวหรือว่าสามตัวนะคะ
ที่ทามอมเตือนมาได้ถึงวัน
ฮะ
ที่ทาที่ทามอมมอมเตือน
หันมัว เติมสอยผู้จ้างอยู่ในทางน้องสังหารนั่นแหละลูกน้องดับคน เบอร์โทรกันนี่
จำนึกได้นักเลย
เอ้า ไม่จะไม่รู้จักเอ้าพี่ก็หนึ่งเกินไป
ธูปเสี่ยงทายก็มาหมดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมมาทั้งสามตัวแล้วนะคะ ข้างล่างแอดว่าน่าจะเป็นเลขสองไม่เลขสองก็เลขสามนะคะ ท่านผู้ชม
เกี่ยวกับเงินอะไรเนาะ
อะไรอะไร
ห้าสามสองนะคะ ท่านผู้ชม ตัดเล่นนะคะสามห้าห้าสาม สามสองสองสาม ห้าสองสองห้านะคะ ท่านผู้ชมตัดเล่นๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ทำไมฝากบ้านของ
ครับ ไทยไม่ใช่